เส้นทางนี้จะไปสน.ท่าหินเป็นบอก
แม่น
ใช่ไหม อีกนานไหม
อีก10 นาที
อีก10 นาทีถึงสอะไรสถานีตำรวจภูธรท่าหิน ที่เขาเก็บลิงไว้อะเยอะๆโอ้โหวันก่อนมาเนี่ยเจอลิง หลุดออกมาจากกรง <laughs> เป็นร้อยตัวเหมือนกันเนี่ยแต่เราเห็นแค่ไม่กี่ตัว
จะไปเยี่ยมผู้ต้องหา
จะไปเยี่ยมผู้ต้องหาหน่อยจะไปเยี่ยม ท่าน <laughs> ไปให้อาหาร เส้นทางเส้นนี้ก็สวยอยู่นะ โอ้ ลิงที่อยู่ในศาลพระการน่ะลิงที่อยู่ในศาลพระการ บางส่วนก็เหลืออยู่บางส่วนก็เก็บมาไว้เนี่ยที่สน.ท่าหินเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะผ่านละ แล้วก็จังหวะผ่านก็คงใช้เวลาแบบผ่าน ชะลอชะลออ่ะ ไม่กี่วิน่าจะ4-5 วิก็น่าจะเห็นแหละ ดูบรรยากาศทุ่งนาไปก่อนเด้อทุกคน โอ้เส้นทางทางรถไฟ ความเร็วสูงนี่ก็ กำลังคืบหน้าไปทะเลนิดทะเลนิด อีก5 นาทีก็จะถึงสน.ท่าหินจุดที่ เขาเก็บลิงไว้ <laughs> จับลิงไว้ นี่ใช่ไหมสน.ท่าหินเนี่ย อีเลย
ราคานะแบบที่เขา ราคา เขาขับ
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะเห็นสน.ท่าหินแล้ว ได้ไง ได้ไงได้ไงที่เขาเล็งไว้ละ อย่าไปเกะกะรถข้างหลังเด้อ
ส่งสัญญาณ
Là-haut dans le grillagé.
เออนี่ไงนี่ก็ที่ลิงเขาเก็บลิงไว้เนี่ย <laughs> นี่ไงลิงที่แบบหัวโจกที่โดนจับมาขังไว้นี่หมดเลย โอ้โห <laughs> อยู่ตรงนี้นี่เองไปไหนไม่ได้ละ นี่เต็มเลย ไปเลยไม่ต้องชะลอหรอกไปเรื่อยๆเลย โอ้ดูดิ <laughs>
Ils nous regardent.
C'est impressionnant là.
Ouais, ils nous regardent à venir.
อยู่นี่ต่อไปเด้อ